เดี๋ยวเราแวะทานมื้อเที่ยงกันนะครับผมร้านอาหารที่โกตติวัวร์ครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
Maybe you can take the spoon and then taste this.
ช้อนกลางใส่
You can take one spoon and taste. Yeah, this is groundnuts. Yeah, you can taste it.
Excuse me Nades, what's the name restaurant?
C'est le nom du restaurant.
Sega, what the name at here?
Brittany. Brittany.
Bitani.
Brittany.
อ๋อ thank you.
อ๋อ
See there.
ครับ
อร่อยไหมคะ
อ๋ออ๋อโอเคบิตานีเดอบิตานี
Nice.
คล้ายๆกัน
A little spicy นี่
อือฮึ
Mm-hmm.
Yep.
นี่เม็ดอะไรไม่รู้
อาจารย์ชิมอะไรครับ เป็นเนื้อใช่ไหม beef อ๋อซุป
ใช่
Mm-hmm.
แต่อันนี้ตัวนี้เด้อันนี้เนื้อเด้
ซุปเนื้อ
This is also, you want to try this one.
ใช้
This is very nice also. It's very
What the name?
spicy.
ใช่
อือฮึ
This is like eggplant with okra.
อ่ะ
You know okra?
อ๋อ
Yeah.
ซุปกับมะเขือ
อ๋อ
ทำน้ำซุปกับมะเขือ
อืม
Nice.
อาจารย์กั๊กนี่ไม่พูดไม่เลยนะครับผม
แซ่บครับ
ค่ะค่ะ
แซ่บวะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ที่
อร่อยมากค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะพี่หนุ่ยเนาะ
ค่ะ
ข้ามโลกมาสุดยอดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมครับ
แมนค่ะแมนแมนแซ่บแซ่บ ค่ะ
เหมือนมัสมั่น
อืม อ๋อมัสมั่นแบบคล้ายๆกัน
Yeah, มัสมั่น
อันนี้มัสมั่น เนื้อเลย
In Thailand we call มัสมั่น เนื้อ Yes.
Ah, okay.
อืม
Groundnut
Yes.
sauce.
Yeah. That the same the Islam food.
อืม
อืม
Indian food.
Ah, yes, yes.
Yeah.
Yeah, the Indian, they eat it with naan bread.
Yeah. Yes.
อ่า
But here in Africa, it's very, very, it's common.
Ah.
Yes.
Uh-huh.
In Africa, up to the northern
อ๋อ
Africa, a lot of
อ่า
อันนี้เป็น
people eat it. They call it mafe,
น้ำเลมอนครับ น้ำเลมอน
groundnut soup. When you go to Senegal, Gambia, they call it mafe.
แล้วก็อันนั้นคือ อะไรนะครับ มอนเบอรี่เหรอ อ๋อมันอันนี้คือน้ำมอนเบอรี่นะครับ แล้วก็
The world is very small.
อันนี้คือน้ำขิงครับ <laughs> แรงสุดเลยครับ <laughs> ส่วนนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำแร่นะ ผมดูแล้ว mineral ใช่ไหมอ๋อ
น้ำแร่
mineral water ครับ ขวดนี้ก็ประมาณ20กว่าบาท
Mineral mineral
mineral water ครับ
yeah.
ครับ
Mineral natural น้ำแร่ธรรมชาติ
แต่ท่านคณบดีโอ๊คไปซื้อด้วยราคาแพงครับเขาเห็นว่าท่านมีฐานะนะครับผม
ท่านรวย
ขวดละพันขวดละพัน
<laughs> ขวดละพันแล้ว
ท่านรวยท่านเป็นคนนะ
แล้วเย็นนี้จะขอตังค์ท่านไปเที่ยว
<laughs>
Why is your food taking so long?
<laughs> No, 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 never mind.
Or fish and potato.
อือหืออ๋อ
Maybe
Potato chip, yes.
maybe they went to buy the potato.
ครับ
<laughs>
อ้าวมุกเหมือนคนไทยเลย
Yeah.
ไปซื้อเหมือนฝรั่งอยู่ตอนเนี้ยเลยช้าก็จะไหม
กำลังไปซื้ออยู่
เออ
กำลังไปซื้ออยู่
กำลังไปซื้อ potato อยู่ไปซื้อมันไอ้นั่นอ่ะมันฝรั่งมาทอดอยู่
ทั้งสองท่านสั่งอาหาร
เป็นปลา
ไม่บอกว่าไอ้ปลาครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเมนูแบบไหนเราก็ไม่คิดว่ามันจะช้ามันจะนาน <laughs> อ๋อย่างก่อนแล้วก็ตามด้วย
น่าจะเป็นปลาย่าง ย่าง ตามด้วย
มันอ๋อเป็นซุปมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ไม่น่าเชื่อเนาะมาทานข้าวอยู่ข้างๆมหาสมุทร
อ่า
มหาสมุทรนะฮะ
แอตแลนติก
แอตแลนติกนะเนี่ย <laughs> สุดยอดครับ
ติดด้านนี้ก็เป็นมหาสมุทรแล้วเนี่ย
อืมห่างกันไม่กี่โลครับ
แอตแลน ไม่ใช่ไม่กี่โลไม่กี่เมตรเนี่ยเดินลงไปก็ถึงแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับ ลมแรงมาก
ลมทะเลเย็นวอยๆ
ครับเมนูมาแล้วครับผมท่านคณบดีสั่งมาครับก็ไม่รู้คืออะไรครับแต่ว่าน่ากินมากหอมมากครับ แล้วก็ด้วยมันฝรั่งครับ ครับ
You can wash your hands and eat with your hands.
เดี๋ยวลองทานเอาสู้ๆนะครับผมเดี๋ยวเราทานนะครับ
It's also yes. Yeah. That's
น่ากินมากครับผม
what we do. Hands.
ครับ ครับผมก็เรียบร้อยครับมื้อเที่ยงอร่อยมากครับ น่าจะเป็นปลากุเลานะถ้าเป็นบ้านเรานะครับเขาเสิร์ฟมาให้ เป็นจานใหญ่เลยพร้อมกับข้าวครับโอ้โฮแล้วก็พวกมันฝรั่งกับแจ่วครับนี่ครับร้านนี้นะครับผมอยู่ติด ทะเลแอตแลนติกเลยครับอยู่ที่ ไอวอรี่โคสต์หรือว่า Côte d'Ivoire นะครับผมโอเคครับอร่อยมากเชิญครับ